โอ้โห สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาที่เมกาพลาซ่าอัปเดตร้านหมอจีนนะร้านฮอตช็อปนะ มาดูว่ามีอะไรบ้างนะนี่เขาติดลูกค้าอยู่มาดูนี่เนี่ยนี่ ของแปลกๆนะ นี่ โอ้โหไรเดอร์ ก็มีนะครับผมไอ้พวกมาจิงก้าพวกอะไรไอ้ตัวนี้1,000 2,000เนี่ยตัวเล็กๆนิดเดียวเองดูดินี่ เห็นพระถังซัมจั๋งมะ 1,700เนี่ยโอ้โหนะหรือว่าเป็นชุดวะอ๋อ5 ตัว
5 ตัว
5 ตัว5 ตัว นะอย่างเท่นะนี่มีกันแทงด้วยเห็นปะ มีกันดั้มมีซากุนะมีมาคอสนะกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกนะ เป็นแบบนี้ อย่างเท่อย่างจ้าบ อย่างจ้าบนะมีโมจีนอะไรใหม่ๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่ามีอะไรอัปเดตนะโอ้โหอย่างเท่สวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับติดนี่มีอะไรแนะนำบ้างเฮียวันนี้
สวัสดีครับ มาตัวมันม่วงก่อนเลยมันม่วง
มันม่วง
นี่มันม่วง
ทานอสเหรอวะ
ดูกล่อง
นี่
มันม่วง
เฮ้ยมันชื่อตัวอะไรวะน้อง มันหน้าตามันไอเนี่ยมัน
หน้า
น่าจะเมสเซอร์ป่ะวะ
หน้ามัน
ใช่ใช่
ใช่ไหม นะ ดูกันครับผมนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่
<laughs> นี่ดูแผงข้างใน กล่องมันใหญ่นะ
นี่
นี่แผงข้างในมันจะเป็นม่วงม่วงเข้มอ่อนตัดกัน
นี่ นี่ ตัวเบ้อเร่อเลย นะ
ดูมือดูมือ
โอ้โห
มือใหญ่
นะพอดีว่าแกะให้ลูกค้าดูใช่ไหม
ใช่
นี่มีม่วงเข้มม่วงอ่อนใช่ไหมแล้วก็มีเหลือง
มี เหลือง
มีเทา
แล้วก็มีสีเงินอันนี้จะชุบให้นะ
อ๋อ นี่พวก
ทำมาแล้ว
จะชุบ
ไอพ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโครงใน
แล้วก็ ดิคอน้ำ
ดีคอน้ำนี่
เป็นลายลาย
โหอันนี้น่าจะ
จอก
กี่บาทเนี่ยกองนี้เนี่ย
ทน ทำมึน1,600
1,600โอ้โหตัวมันใหญ่จังวะ
ดูขา
นี่ดูขาดินะ นี่
มันเบลเลอร์เลย
กินเบลเลอร์เลย
แดงก็มีนะแดงมีแดงตัดด้วย
แดง มีแดงตัดด้วยนี่เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตามันนี่เป็นแบบนี้ อันนี้มันเขียนว่าไททัน นะแต่คือว่าถ้าเกิดเป็นกันดั้มมันก็จะเป็นเนี่ยตัวนี้เนี่ย ใช่ไหม
ใช่
จำชื่ออะไรวะ
ออกคล้ายๆพี่บี้อ่ะพี่บี้ซาซาบิ
น่าจะ
คล้ายๆซาบี้
อันนี้มันจำชื่อผิดนะแม็กเซอร์นะอะไรประมาณนั้น นะ
<laughs>
นี่ประมาณนี้โอ้โหพันเท่าไหร่นะ
1,600ครับ
1,600โอ้โหนี่ดูแผงนี่แผงโคตรใหญ่เลย
ใหญ่ แล้วต่อง่ายครับสำหรับคนมีอายุ
นะ
<laughs> ชิ้นมันใหญ่
นี่ มัชชานะโอ้โหจบไปหนึ่งกล่องนะ1,000
<laughs>
กว่าบาทนะ
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะมี
มี
Thunderbolt อ่ะ
Thunderbolt นี่
Thunderbolt
อ๋อเก็
Thunderbolt เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนกล่องมันมาอย่างนี้นะมันมีฝาปิดอย่างนี้ด้วย
บตรงนี้ก่อน Thunderbolt นะ โอ้เป็นถาดมาเลยนี่หว่า โอเคประมาณนี้ต่อไปนะ
แล้วก็ Thunderbolt มีปลากระเบน
นี่ Thunderbolt โอ้มีให้มา2ตัวเหรอ
มีตัวแล้วมีกระเบน
1,850 นะ
อันนี้แพ็คหลังมีแพ็คหลังด้วย
มีแพ็คหลังคือแพ็คหลังมันก็คือปากกระเบนเนี่ยแหละ
แต่ว่าสีเนี่ยสีมันดีนะ
มันเป็นสีใสเหรอ
สีมันทำให้ไม่
ไม่ใช่เหรอ
มันทำเหมือนกึ่ง metallic หรือยังไงเนี่ย
ต้องแกะดูครับนี่แพ็คหลังแม่งโคตรเท่เลย
ลอง นี่ จะให้
นะโอ้โห
ดูสีมันซะก่อน
อ๋อมันทำเป็นสีแบบเหมือนสี metallic
ใช่
สีเงาไม่เงาหรอก
นี่ดูเขียว
นี่ เขียว metallic
Metallic
เงินนะ สีเหลือง
เหลืองก็สด
เหลืองมัสตาร์ดแดงนะ
แล้วก็แดงก็สด
นี่
อันนี้คือโครงข้างใน
โอ้แผงโครงข้างในมีเยอะนะเนี่ย โอ้โห
แล้วก็
เยอะว่ะ
มีลวด แต่ว่าสีเนี่ยสีเขียวเนี่ยสวย
เนี่ยเขียว นะ
แน่เขียวสวย
สีขาวก็ขาวปกติ นะ แบบนี้ นะเขียว นี่สีเงินสีขาว
สีเงินแล้วก็มีใสมีฐานนะ
มีใส มีฐานให้ด้วยเหรอ
มีฐานแล้วก็ดีคอน้ำ
ดีคอน้ำนี่มีการ์ดมีอะไรให้ด้วยนะ
มีการ์ด
นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่ นะโอ้โห
นี่กระเบนอยู่ข้างหลังนี่เป็นกระเบนต่อเป็นยานได้
เยียบเลย นี่ เป็นแพ็คหลัง
ครับ
สีก็
ไม่มี
ทำมาค่อนข้างดีนะ แล้วก็ไอ้พวกเนี่ยมันเป็นโครง
อันนี้ ค่ายเดียวกับลิซ่าไง
อ๋อ
ค่ายเดียวกับลิซ่า
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงค่ายนี้
มีฐานให้
แน่นหนา
1,800 กว่าบาท โอ้โหแผงเยอะนะ 30แผงได้นะ
แผงเยอะอยู่ ใช่33แผง
โอ้โห
33แผง
คุ้มกันไปเลย
undergate
undergate ด้วย
ครับ
สุดยอด1,000 กว่าบาทนะ ได้เหมือนได้2ตัวก็คือว่าเป็นแพ็คหลังปากกระเบนตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
นะอย่างเดือดอย่างเดือด
มีงูขาวมาด้วยงูขาว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อันนี้งูขาว
ค่ายอะไรเนี่ย นี่นางพญางูผีนี่ว่ะ นี่มันหุ่นมัน มีล่ม
มีนี่แล้วก็มี
มีตัวหุ่นแล้วก็มีงูแล้วก็มี
หุ่น ใช่
นี่แยกได้
แล้วอีกอันนึง
เฮ้ยกล่องมันก็เท่ดีนะ
กล่องสวยนะ
นี่หน้ามีให้มาอันนี้ขี้เกียจแกะนะ
หน้าเยอะ
แกะได้เหรอนี่ 1,550 นะนี่อันนี้เท่และนี่อีกตัวหนึ่งเนี่ยมาอะไรเนี่ย
นี่ มิกุ
มิกุมีรถพ่วงข้างมาให้ด้วยนะแม่
มีมอไซค์3ล้อ
นี่เท่ว่ะ
เท่ตัวนี้เท่
นี่ดู
สีหวานสด
มีพวกสาวๆเนี่ยมันมีหน้ามาให้เยอะนะ
ใช่มีหน้าให้เยอะ ส่วนใหญ่จะประมาณ1 ต่อ 10 1 ต่อ
อันนี้ 1,900นะแล้วแต่ว่าอยากได้แบบไหนนี่น้องงูหรือน้องรถก็ได้นะมีอะไรเพิ่มมาอีกนะเนี่ย
12 <laughs> ก็มีพวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ย
นี่
จระเข้
จระเข้
ปลาทอง
ปลาทอง
อันนี้หมา
หมา
หมี
หมี
แล้วเดี๋ยวจะมีเต่ามาอีก
แพนด้าเขาว่าน่ารักโอ้โห
มีเต่ามาอีกนะเต่า
มันเอาให้ครบไปเลย นะนี่น้องงูแล้วก็นี่อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้มันค่ายเดียวกับ ฟาโรไง
MS General
ที่ผู้หญิง7บาปอ่ะ
โอ้โห อย่างเดือดอย่างเยอะนะน้องงูนี่อันนี้ก็อันนี้มานานยังเนี่ย
อันนี้ก็ใหม่นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันจะมีเอฟเฟกต์
1,350หน้าตามันกล่องมันเท่ยังวะ
แมนดาล่าอะไรเนี่ย
ไปครับ
ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์เหลืองๆใสๆมันหน้าตามันคล้ายๆพวกริวจินมารุหรือยังไงเนี่ย
มันเหมือนกับไอ้นี่
นี่
ไอ้เว้ยเอฟเฟกต์สีโคตรเท่เลย
เอฟเฟกต์ใส
เอฟเฟกต์ดีไซน์นะครับ
นี่โหอันนี้น่าซื้อเอาไปโมว่ะเอาไปใส่กับตัวอื่น
ใช่
เฮ้ยกูจะซื้อก็เพราะว่าเอฟเฟกต์นี่แหละอย่างอื่นไม่ซื้อ
นี่
นี่
สีออกมังคุด
เฮ้ย
มันจะตัดเข้มอ่อน
อืม
นี่หัวมันนะหัวมันก็คมชัด
อืม อืม
ตัวนี้มันก็ให้ decal น้ำเหมือนกัน
อืม
ให้ decal น้ำเหมือนกัน แล้วก็มีฐาน
อืม อืมเท่ว่ะ
มันดาละ
นี่สีมันเป็นสีออกสี
สี
กะปิกะปินะ
สีกะปิสี มังคุดอะไรประมาณเนี้ย
ดีขอน้ำให้มา
ใช่ ดีคอน้ำ
อันนี้เท่เท่เท่นี่เดี๋ยวจะซื้อเพราะอันเนี้ยเนี่ยเพราะว่าเนี่ยดูดิ เนี่ยเอาไปใส่กับหุ่น
เหมือนดอกไม้เลยนะเอฟเฟกต์กระจาย
เนี่ยแหละสิ่งที่ต้องการ เนี่ยเอาไปใส่กับเฮ้ยซื้อว่ะซื้อ เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะอันนี้1,000 กว่าบาท
ใช่
นะ
เบาๆอันนี้ย่อมย่อม
1,350นะ
ย่อมย่อม
อย่างเดือดอย่างเดือดต่อไปครับ
แล้วก็มี
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ต่อจากไอตัวที่ว่าอาวุธเป็นไม้กางเขนตัวแดงอ่ะนี่ตัวนี้ นี่ก่อนหน้านี้ออกมาเป็นตัวนี้
อ๋อนี่
แล้วนี่ตัวที่สองออกมา ตัวนี้จะออกคล้ายๆเบนชี
คล้ายๆได้แรงบันดาลใจมาจากยูนิคอร์นแบนชีนะครับผม นี่หน้าตามันอย่างนี้
งานดีนะตัวนี้งานดีนะ
อันนี้เป็นสีดำนะแล้วก็ขีบสีทอง
ดู งานดี
นะดำด้านเห็นไหมแล้วมันมีดำดำดำเท่ๆดี
อันนี้จะเป็นดาบนะ ดาบนี่เหมือนกับเลดเฟรมอ่ะที่ใส่แพ็คหลังอ่ะ งานดีต่อง่ายตัวนี้
ดูแล้วเหลี่ยมดีนะเห็นปะ เหลี่ยมมันใช้ได้เหลี่ยมมุมทองก็ทองใช้ได้นะไม่น่าเกลียดเลย
แล้วก็มีดาบสาย
นะหน้าตาถ้าใครชอบยูนิคอร์นนี่หน้าตานี่ดีคอมีมา
ดีคออีก เหมือนซามูไรอ่ะ
นี่คุณเฮ้ยเหมือนสมุไรเว้ย
เหมือนซามูไรเลดเฟรมที่
นะมีเพกหลัง
มีดาบ
แบบนี้นะ โอ้โหเฮ้ยดูดีดูดี
งานดีนะตัวนี้
ดูดีนะ1,000 กว่าบาทอย่าไปคิดเยอะนะอย่างจ้าบนะ เออเว้ยเท่เท่เท่เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันใครสนใจมีอะไรไหมมีอะไรอีกไหม
ก็มีมาเรื่อยๆแต่ว่ามันยังมาไม่ถึง
มีมาเรื่อยๆโอเค
หลายๆตัว
เนี่ย
อันนั้นเมทัลบิว
เมทัลบิว
อันนี้จะเป็นตัวเก่าไงรีกลับมา
อาชูล่าดากอนใช่ไหม
อาชูมังกรเขียว ของค่าย ช้างดง
ช้างดงนะ
ช้างดง
ถ้าบ้านเราเป็นช้างดาว
ช้างดาว
อันนั้นขายรองเท้า โอเคประมาณนี้ขอบคุณใครสนใจนี่ครับฮอตช็อปนะครับ
ฮะ ครับพอช็อปมีขายใน Shopee ด้วยนะ
ข้างๆเม็ก มี Shopee เลยใช่ไหม
9 Go Shop
9 Pro Shop
9 แล้วก็
เลข 9
GO Go
GO
แล้วก็ช็อปร้านค้า
SHOP
ใช่ใน Shopee ได้
นานเอาแล้วเอาแล้ว
เข้าไปดูได้ครับ
โอเคได้เลยขอบคุณเฮียมากครับผม
เพิ่งเริ่มลงครับ
ได้ขายดีไหม
ก็ได้พอได้อยู่
พอได้อยู่นะ9 Go
9 Go Shop
Shop นะ
ครับผม
จ้าบจ้าบโอเคนี่จากร้านฮอตช็อปนะ
ครับ
ไปขอบคุณเฮียมากครับผมสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ